นั้นตลาดหุ้นของสหรัฐนั้นมีการเคลื่อนไหวกันเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็มีตลาดหุ้นหลาย ๆ ตลาดนะคะ แต่ว่าจะมีตลาดเพียงแค่บางตลาดเท่านั้นที่มีชื่อเสียงอย่าง New York Stock Exchange แล้วก็ NASDAQ Stock Market ซึ่งในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็มีดัชนีหลัก ๆ นะคะ ทั้ง Dow Jones S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ซึ่งถ้าดูตามจาก Year to date นะคะ NASDAQ เองนะคะ Dow Jones ค่ะ ปรับตัวลดลงมาทั้งสิ้นนะคะ เคลื่อนไหวในแดนลบ ลดลงไป 2.65%นะคะ อยู่ที่ระดับ 17,552 S&P 500 ค่ะ เคลื่อนไหวในแดนลบเช่นเดียวกันนะคะ ปรับตัวลดลงไปประมาณ 1%อยู่ที่ระดับ 2,060 และ NASDAQ ค่ะเป็นเพียงแค่ดัชนีเดียวนะคะ ที่สามารถเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ณขณะนี้ มีการปรับตัวสูงขึ้นไปค่ะ 5.76%อยู่ที่ระดับ 5,048 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายดัชนีมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันก่อนนะคะที่ดัชนีของ NASDAQ ค่ะ ดัชนีของดาวโจนส์นะคะ ซึ่งดัชนีดาวโจนส์เองค่ะเป็นหนึ่งในดัชนีที่มีความเก่าแก่อันดับที่ 2 ของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ รองลงมาค่ะก็คือมีทั้งหมดนะคะ มีการคำนวณบริษัทไว้บริษัทใหญ่ ๆ ไว้ในตลาดหุ้นนะคะ ประมาณ 30 บริษัทด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เราก็รู้จักกันดี ซึ่ง 5 อันดับแรกที่มีน้ำหนักมากต่อดัชนีนะคะ ก็คือ Goldman Sachs ค่ะ Year to date ค่ะ ปรับตัวลดลงมา 5.61% 3M ค่ะ Year to date ปรับตัวลดลงมา 8.01%ในขณะที่ Boeing ค่ะ สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้ 10.83%นะคะ IBM แล้วก็ Home Depot ค่ะ ซึ่งในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเองนะคะ ดัชนีของดาวโจนส์ก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ซึ่งก็สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้นะคะ แต่ระดับสูงสุดนะคะที่ 18,312 ค่ะ ณ วันที่ 19 พฤษภาคม ในขณะเดียวกันนะคะ ปรับตัวร่วงลงมาแต่ระดับต่ำสุดของปีนะคะที่ระดับ 15,666 ที่วันที่ 25 สิงหาคมค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ S&P 500 ค่ะ ก็เป็นดัชนีที่คิดคำนวณบริษัทในสหรัฐอเมริกาไว้ 506 บริษัทนะคะ ซึ่ง 5 อันดับแรกที่มีน้ำหนักมากต่อดัชนีค่ะ ก็คือ Apple นะคะ ปรับตัวลดลงมาทั้งสิ้นนะคะ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา 1.60% Microsoft ค่ะ สามารถที่จะบวกขึ้นไปได้ 20.17% Exxon Mobil นะคะ ปรับตัวลดลงมา 13.26%เนื่องจากว่าได้รับแรงกดดันจากเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ General Electric เองค่ะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นมาได้ 22.48%และที่สำคัญนะคะ ก็มี Johnson Johnson ด้วยค่ะ โดยในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเองนะคะ S&P 500 ค่ะ ก็สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้นะคะ แตะระดับสูงสุดนะคะของปีอยู่ที่ 2,128 ค่ะ ณ วันที่ 20 กรกฎาคม เช่นเดียวกันกับดัชนีของดาวโจนส์นะคะมีการปรับตัวร่วงลงมาแรงนะคะ แตะระดับต่ำสุดของปีที่ 1,867 ค่ะ ณ วันที่ 25 สิงหาคมค่ะ มาดูกันต่อที่ดัชนีของ NASDAQ นะคะ ซึ่งก็เป็นดัชนีเดียวที่สามารถปรับตัวเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ของปีนี้นะคะ มีบริษัทค่ะที่ถูกคิดคำนวณในดัชนีถึง 3,132 บริษัทค่ะ 5 อันดับแรกที่มีน้ำหนักมากต่อดัชนีนะคะ ก็คือ Apple Microsoft Amazon Facebook แล้วก็ Alphabet ซึ่งก็เป็นเจ้าของของ Google นั่นเองค่ะ โดยในช่วง1ปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะดัชนีต่างๆของตลาดหุ้นสหรัฐเองก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะซึ่ง NASDAQ เองค่ะเช่นเดียวกันคล้ายๆกันกับดัชนีของ ดาวโจนส์แล้วก็ S&P 500 นะคะมีการปรับตัวสูงขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดนะคะที่ 5,218 ณ วันที่ 20 กรกฎาคม และมีการปรับตัวร่วงลงมาแรงนะคะณ วันที่ 24 สิงหาคมค่ะที่ระดับ 4,506 ค่ะ ซึ่งในช่วง1ปีที่ผ่านมาเองนะคะดัชนีต่างๆในตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะมีทั้งบวกและลบสลับกันไปค่ะเรามาเริ่มกันก่อนเลยที่ช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างซึ่งในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะตลาดหุ้นสหรัฐค่ะสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าตลาดเองก็มีการตอบรับว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนั้นสามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างน่าสนใจนะคะในขณะที่ธนาคารกลางต่างๆนะคะก็มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่ะโดยในช่วงนั้นเองค่ะดัชนีของ NASDAQ ค่ะสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นมาได้แล้วก็ยืนอยู่เหนือระดับ 5,000 ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีค่ะโดย 3 ปัจจัยหลักๆเองที่เข้ามาขับเคลื่อนนะคะบรรยากาศการลงทุนในช่วงไตรมาสแรกของปีค่ะหนึ่งเลยก็คือเรื่องของราคาน้ำมันที่ผันผวนมาตั้งแต่ปี 2014 นะคะซึ่งในช่วงไตรมาสแรกของปีค่ะราคาน้ำมันมีการปรับตัวร่วงลงมาแรงนะคะประมาณ 10% ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบของสหรัฐเองมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 48 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่เข้ามาขับเคลื่อนนั่นก็คือสถานการณ์การควบรวมกิจการของธุรกิจต่างๆซึ่งก็เข้ามาหนุนหุ้นในกลุ่ม Healthcare รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะจากสัญญาณที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นสามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งทำให้นักลงทุนเองก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในอีกไม่ช้าซึ่งหลากหลายปัจจัยเหล่านี้เองส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงนั้นเองก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องมาดูกันต่อนะคะที่ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะคะซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ค่อนข้างจะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่หวือหวามากนักนะคะซึ่งในช่วงนั้นเองค่ะดัชนีของดาวโจนส์และ S&P 500 ค่ะมีการเคลื่อนไหวทรงตัวในขณะที่ NASDAQ เป็นเพียงแค่ดัชนีเดียวที่สามารถปรับตัวสูงขึ้นไปได้ประมาณ 2% ค่ะ โดย 3 ปัจจัยหลักๆเลยที่เข้ามากดดันในช่วงนั้นนะคะวิกฤตหนี้ของกรีซที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นทั่วโลกภายหลังจากที่กรีซเองนะคะผิดนัดชำระหนี้แก่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะส่งผลให้กรีซเองนะคะก็ต้องออกมาปรับโครงสร้างเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่นะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับค่าช่วยเหลือนะคะจากทางกลุ่มเจ้าหนี้นั่นเองอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะจีนนั้นใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่จะเห็นได้ว่าในช่วงปีนี้เองนะคะจีนก็ได้ออกทั้งการลดอัตราดอกเบี้ยการลดการกันสำรองเงินสดนะคะของธนาคารพาณิชย์หรือว่า RRR ลงอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะนักลงทุนเองก็เห็นสัญญาณนะคะว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบี้ยในอีกไม่ช้าเนื่องจากว่าประธานเฟดสาขาต่างๆเองก็ออกมาให้สัญญาณว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็มีการปรับตัวร่วงลงไปอย่างชัดเจน ซึ่งดัชนีหลักๆนะคะตั้งดัชนีของ NASDAQ Dow Jones และ S&P 500 นั้นจะเห็นสัญญาณการปรับตัวร่วงลงมามากกว่า 6-7% ค่ะภายหลังจากที่ได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นของจีนค่ะโดยในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมค่ะตลาดหุ้นของจีนนั้นมีการปรับตัวร่วงลงไปแรงมากกว่า 8% ภายในเวลาวันเดียวเท่านั้นนะคะเป็นการร่วงลงไปแรงมากที่สุดในรอบ 8 ปีหลังจากที่นักลงทุนเองก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวณขณะนี้ส่งผลให้ในช่วงนั้นเองจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นเผชิญกับแรงเทขายอย่างหนักส่งผลให้ตลาดหุ้นของสหรัฐเองค่ะมีการเรียกกันว่า Black Monday นะคะดัชนีของดาวโจนส์ค่ะปรับตัวร่วงลงไปแรงภายใน 1 วันนะคะถึง 1,000 จุดเลยทีเดียว อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะก็เรื่องของเฟดนั่นเองค่ะภายหลังจากที่เฟดเองนะคะก็มีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่านักลงทุนเองก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเมื่อไหร่เนื่องจากว่าในช่วงการประชุม FOMC ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นเฟดก็ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่ามีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้นั่นเองค่ะส่งผลให้นักลงทุนเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นทำให้บรรยากาศการลงทุนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้จะเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงมาอย่างชัดเจนค่ะมาดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวของในช่วงไตรมาสที่ 4 ก็คือช่วงนี้นั่นเองค่ะหลังจากที่นักลงทุนเองก็มีการตอบรับนะคะเรื่องราวของเฟดชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเฟดเองก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอีกไม่ช้าแน่นอนซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเฟดนั้นตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะภายหลังจากที่ก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์มานานเกือบ10 ปีค่ะส่งผลให้ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะปรับตัวสูงขึ้นมาได้เล็กน้อยเนื่องจากว่าตลาดก็มีการตอบรับในเชิงบวกมากขึ้น ในขณะที่ราคาน้ำมันเองค่ะในช่วงไตรมาสนี้จะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะมีการปรับตัวลดลงมาแรงนะคะทำให้ก็น้ำมันดิบสหรัฐค่ะมีการปรับตัวลดลงมาแรงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 7 ปี ในขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์เองค่ะแตะระดับต่ำสุดในรอบ 11 ปี ภายหลังจากที่ OPEC นะคะมีการประชุมในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ออกมาบอกนะคะว่าจะคงมาตรการและก็ปริมาณการผลิตน้ำมันที่ล้นตลาดโลกอยู่ในขณะนี้ต่อไป ส่งผลให้สถานการณ์ความกังวลกับปริมาณน้ำมันที่ล้นตลาดโลกก็เข้ามากดดันบรรยากาศและก็ราคาน้ำมันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะในแต่ละไตรมาสที่ผ่านมาเองก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องไปดูกันต่อว่าในช่วงปี 2016 นั้นจะมีเรื่องราวอะไรที่จะเข้ามาขับเคลื่อน